สวัสดีครับ ร้านอินสุวรรณกรุ๊ปนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกล้องตัวไหนรุ่นอะไร เดี๋ยวตามไปดูกันต่อได้เลยครับ
สวัสดีครับ ร้านอินสุวรรณกรุ๊ปนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกล้องค่ายดิสนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดครับ ตัวนี้รุ่นนี้เลยครับผม นี่ ตัวใหม่ล่าสุดรุ่นนี้เลยนะครับ Discovery นะครับ MS สามขีดสิบสองคูณสี่สิบสองนะครับ aoac นะครับ ตัวนี้ท่อยี่สิบห้ามิลนะครับ ตัวนี้ท่อยี่สิบห้ามิลนี่ตัวกล้องก็ประมาณนี้นะครับ นี่ตัวกล้อง น้ำหนักก็ประมาณ สามสี่ ขีดครับ ไม่หนักมากครับตัวนี้ สวยมากๆ คมชัด เลนส์นี่ใส่ เอช ดี เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อัดแก๊สกันฝ้ากันฝุ่นนะครับ กันฝ้ากันฝุ่นแน่นอน ไม่ต้องกลัวเป็นฝ้าเป็นเป็นฝ้าในกล้องนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ตัวนี้ นี่ ขนาดซูมก็สามถึงสิบสองเท่านะครับ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ปรับตาหลังนะครับสำหรับคนสายตาสั้นสายตายาวนะครับ นี่ ปรับตรงนี้ได้เลย ซูมได้สามถึงสิบสองเท่านะครับ นี่ มีแง่งตรงนี้ให้สะดวกมาก เลื่อนไปได้เลยสามถึงสิบสองเท่า ตัวนี้มีไฟเส้นเล็งนะครับ ไฟเส้นเล็งจะมีไฟสีเขียวสีแดงนะครับ แล้วก็เส้นเล็งธรรมดาเป็นเส้นเล็งสีดำครับ คมชัดมากๆครับตัวนี้ นี่เปิดไฟตรงนี้ มีฐานให้ในตัว เปิดปิดไฟได้นะครับ เปิดปิดไฟได้ คอท่อตัวนี้ยี่สิบห้ามิลนะครับ นี่เป็นปรับนอกนะครับ รุ่นนี้เป็นปรับนอก นี่ การปรับก็ยกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมาแล้วก็ปรับเส้นเล็งขึ้นลงซ้ายขวาได้เลยนะครับ ตัวนี้ set zero ได้นะครับ เป็นนี่ แกะฝามา set zero ได้เลย เป็นรุ่นปรับหน้านะครับ นี่ สิบห้าเมตรถึงสองร้อยเมตร สบายๆครับ ตัวนี้ มีฝากระดกข้างหน้าให้นะครับ หน้าเลนส์จะอยู่ที่ สี่สิบสอง มิลนะครับ หน้าเลนส์อยู่ที่ สี่สิบสอง มิล สวยครับตัวนี้ สวยมากๆ แท้นะครับ มีใบเซอร์รับประกันนะครับ แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ร้านผมยินดีรับประกันหนึ่งเดือนนะครับผม มีปัญหาโทรมาเปลี่ยนหรือว่าแจ้งปัญหาได้เลยนะครับ ผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลย ตัวนี้นะครับ นี่สำหรับทางร้านนะครับ ของผมจะมีของแถมให้เลยนะครับ ผมดูของแถมเพียบเลยนะครับ ขาจับกล้องนะครับ นี่ขาจับกล้องคู่หนึ่ง ท่อยี่สิบห้ามิลนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับรางปืนของท่าน สิบเอ็ดมิลหรือยี่สิบมิลนะครับ เลือกได้นี่ แถมไปให้ มีท่อบังแสงให้นะครับ ท่อบังแสง แถมไปให้ มีระดับน้ำตั้งกล้องนะครับ นี่ผ้าเช็ดเลน ผ้าเช็ดเลนแท้เลยนะครับ ปั๊มตา Discovery แท้นะครับผม มี คู่มือนะครับ คู่มือตาแบรนด์แถมให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ลูกค้าชอบมาก ไฟฉายคาดหัวนะครับ ใช้ยามจำเป็นได้นะครับ สายล่าตอนกลางคืน มีไฟสองระดับนะครับ ข้างบนข้างล่างนะครับ สว่างมากๆ แถมไปให้เลยนะครับ มีสายคาดหัวยางอย่างดี แล้วก็ สาย ยู เอส บี นะครับ แถมไว้ชาร์จในตัวได้เลย ตัวนี้ ประมาณนี้นะครับผม ของแถมเพียบเลยนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะ ติดช่องทางการติดต่อไว้นะครับ มี ไลน์แอดเบอร์โทรนะครับ ทักถามกันได้นะครับ มีหลายรุ่นหลายขนาดครับผม ร้านผมมีเป็น เกือบร้อยรายการนะครับ มีทุกแบรนด์นะครับ ลองสอบถามกันมาได้ โอเคครับ ขอบคุณครับ